อันนี้คือ <laughs> Fried rice chicken นะคะมา มา มาเป็นถาดนี้เลยอ่ะ พี่หนึ่ง แล้วอันนี้เป็นเมนูของเขาเขาจะเรียกว่า Chinese เมนู มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนะคะหมี่แต่เป็นเป็นหมี่เส้นใหญ่เหมือนหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ อันเนี้ยเคยกินที่กุจราชเขาเขาจะเป็นเมนูซึ่งเขาจะมีขิงด้วยนะคะมันไม่ใช่มีแต่กระเทียมเหมือนบ้านเรานะจะลองทานดูว่าอารมณ์มันจะเหมือนกันไหมที่ที่เรากินที่กุจราชอะค่ะ
ขึ้นชื่อว่าอาหารอินเดียแล้วนั้น ใครๆก็จะนึกถึงกลิ่นของเครื่องเทศ สมุนไพร หรือว่าอาหารรสจัด อาหาร ซึ่งมีองค์ประกอบจากเกลือแล้วก็มาซาลาเป็นหลักค่ะ และอาหารอินเดียนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารแบบมังสวิรัติ และในยุคอาณานิคม ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างอาหารยุโรปกับอาหารอินเดีย ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่น ทำให้เกิดเมนูหลากหลายมากขึ้นค่ะ และวันนี้เราจะพามาทานอาหาร ซึ่งเป็นเมนูผสมระหว่างอาหารยุโรปและอาหารอินเดียค่ะ ตามเรามานะคะ
ไปนะคะ ร้านอาหารแบบนอนเวจบรรยากาศดูดีหรูหรามีที่นั่งเป็นสวนด้วยนะคะ อืม แล้วก็จะเป็น มัน มันติดท่าน้ำด้วยค่ะ แต่จริงๆเขามีชั้นบน แต่เขาบอกว่าเราว่ายังไม่ได้เปิด เราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนั่ง มหาราณีก็เลย ม มหาราณี ก็เลยต้องเนรเทศตัวเอง แล้วก็ลงมานั่งอยู่เนี่ยข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน มันจะเป็นวิวริมแม่น้ำ ร้านอาหารเนี่ยมันอยู่ข้างโรงแรมเรา ใช่ใช่ เราเดินผ่านทุกวันทุกวัน นะคะ ฝั่งนั้นก็คืออีกฝั่งของทะเลสาบก็จะเป็นนั่นน่ะ The City Palace อยู่ตรงข้ามโรงแรมเราเลย แต่นี่มันจะเป็นอะไรที่เลทเลทขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ประมาณสักเกือบเกือบร้อยเมตรอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือวิวอ่าเดี๋ยวมหาราณีจะนั่งตรงนี้ค่ะระหว่างนั่งรอ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศตอนห้าเกือบหกโมงเย็นของที่นี่ค่ะ นี่เลย วิวทะเลสาบอย่างนี้เลยค่ะอ่าท่านั่งท่านั่งของมหาราณีค่ะ นั่งแบบนี่นี่เลยค่ะอ่านั่งนั่งแล้วเลียดชมวิวไปก่อนอ่าฝั่งนั้นเขาก็นั่งชมวิวเหมือนกันค่ะ อีกฝั่งของทะเลสาบ ถ้าขวามือเราก็คือ The City Palace ค่ะ นั่นค่ะ The City Palace จะอยู่กับอยู่ตรงกันข้ามกับโรงแรมที่เราพักเลยค่ะ Wonderland View บอกต่อค่ะ ความสะอาดเนี้ยบุคลากรสตาฟที่อยู่ในนั้นน่ะ อัธยาศัยแล้วก็ช่วยเหลือเราดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ แต่ละวันอันนี้อันนี้พูดถึงวันแรกเนี่ยค่ะนี่แหละที่ที่เรานั่งเรือใช่ไหมคะ ตรงใน The City Palace นะคะ เรือจะพาเรามาตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เรือที่อยู่ในน้ำอ่ะ ที่เขากำลังยูเทิร์นน่ะ นั่นนะคะ เมื่อวันแรกที่เรามาเราเราก็มานั่งแบบนั้นเลย แล้วเขาก็จะวนมาจาก City Palace วนมาจนถึงคุ้งตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะตีกลับไปยังอีก palace หนึ่งซึ่งเป็น island ก็คืออยู่เป็นเกาะกลางน้ำค่ะ บรรยากาศคือมันเนี่ยค่ะ มันดูสบายมาก แต่วันนี้มีมีฝนโปรยๆปลายๆมาด้วยค่ะอ่าน้ำนี่ไม่ได้เน่าเสียนะคะ น้ำส่วนหนึ่งลึกจนแบบเป็นสีเขียว พวกตะไคร่น้ำหรือว่าพวกพืชน้ำเนี่ยเยอะมากๆที่นี่อะค่ะ เราเราจะโชว์เมนูที่เราสั่งนะคะ อันนี้ เขาก็คงงงแหละว่า เอ๊ะมาคนเดียวแล้วแล้วมันจะสั่งมาทำไมมากมายเนี่ยค่ะไม่ใช่น้อยๆเลยนะ อันนี้คือ <laughs> Fried Rice Chicken เนี่ยค่ะมา มามาเป็นถาดนี้เลยอ่ะ นี่เมนู แล้วอันนี้เป็นเมนู ของเขาเขาจะเรียกว่า Chinese เมนู มันจะเป็นอารมณ์ประมาณ เนี่ยค่ะ หมี่แต่เป็นเป็นหมี่เส้นใหญ่เหมือนหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ อันเนี้ยเคยกินที่กุจราชเขาเขาจะเป็นเมนูซึ่งเขาจะมีขิงด้วยนะคะมันไม่ใช่มีแต่กระเทียมเหมือนบ้านเรานะ จะลองทานดูว่า อารมณ์มันจะเหมือนกันไหมที่ที่เรากินที่กุจราชอะค่ะ เนี่ย แต่เนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนาะเขาจะมี มีมี มีซอสมาให้เราด้วยนะ อ่า มีมีซอสมาให้เราด้วย มีมีทั้งเป็น tomato sauce แล้วก็จะมี chili sauce ค่ะ เราเราจะลองชิมดูก่อนว่า มันเป็นยังไง อันแรกเลย เราเราจะลองดูเมนูที่เป็น เมนูไชนีสค่ะ บะหมี่ว่ามันมันจะเป็น แบบเหมือนที่เราเคยกินที่อุจจาราชไหม ที่บ้านแถวแถวบ้านมัมอะ เหมือนกัน วิวเดียวกันเลยที่เป็นอืม เส้นหมี่จะเป็นลักษณะเหมือนหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ เส้นใหญ่ๆนะคะ จะจะจะหนึบนุ่ม แต่ที่สำคัญน่ะเขาจะผัดทั้ง ใส่พริกหยวกใส่แครอท ที่สำคัญเขาจะใส่ขิงด้วยค่ะ เวเวลาเราเคี้ยวเนี่ย เราจะได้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 กลิ่นของขิง อีกเมนูเมนูหนึ่งค่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ Chicken Dry Fried Rice ชื่อเมนูนะคะ ลองดูนะคะ ไม่รู้ใครจะมาช่วยกิน โอ้ นะคะในในในนี้ก็จะถ้าสังเกตก็นอกจากผักแล้วก็จะมีไก่ที่เขาจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะเนี่ยพระเจ้าช่วย เราเรานึกว่าโทษนะคะ ตอนที่เราเข้ามาเนี่ย เราดูเมนูใช่ไหม เราก็คิดว่าเฮ้ยอ่าร้านอาหารระดับเนี้ยหรูหราขนาดเนี้ย ราคาราคาตรงหน้าเมนูอะเราก็คิดว่าราคาสี่ห้าร้อยต่อที่ มันก็แรงเอาเรื่องอยู่ แต่พอเราเจอนะคะที่หนึ่งเนี่ย พระเจ้าต้องได้เอากลับไปที่โรงแรมอะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากตามเพื่อนมากินสักสี่คนน่ะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ อร่อย บอกได้เลยว่าหรูหราและอร่อยมาก อืมอร่อยจริง อือหือปรุงกลางกับโรงแรมสมใจแน่มากมันเป็นอะไรที่ดีสุด